สวัสดีค่ะ หนูชื่อซากุราดะเนเน่หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าเนเน่ เป็นเพื่อนร่วมชั้นดอกทานตะวันกับชินจังที่โรงเรียนอนุบาลคาสุคาเบะจังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้หนูเป็นครูอนุบาลที่โรงเรียนแห่งนี้ หนูเกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1993 อายุ 5 ขวบ แม่ของหนูชื่อโมเอโกะซากุราดะ และพ่อของหนูชื่ออิซาโอซากุราดะ หนูมีความสุขมากกับการเป็นครูอนุบาล และชอบช่วยเหลือเด็กๆให้เรียนรู้และเติบโต หนูเป็นเด็กหญิงที่พยายามแสดงตัวว่าน่ารัก แต่จริงๆ แล้วหนูมีนิสัยเหมือนแม่ หนูเป็นคนอารมณ์ร้ายและชอบสั่งสอนคนอื่น หนูมีนิสัยเหมือนแม่ที่ชอบตีตุ๊กตากระต่ายเพื่อระบายอารมณ์ หนูถือว่าไอซูโอโตะเป็นคู่แข่งและไม่สามารถยอมรับได้เลยเมื่อเด็กผู้ชายชอบไอจังมากกว่าหนู หนูรักแมวของหนูมากแมวของหนูชื่อว่ามิสเตอร์มันเป็นแมวอเมริกันชอร์ตแฮร์สีน้ำตาลเข้มตาสีเหลือง มันขี้เล่นและขี้อ้อนมากๆชอบมาคลอเคลียชอบนอนบนตักและชอบเล่นกับหนูและเพื่อนๆของหนู หนูคิดว่ามันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูเลยล่ะหนูชอบพามิสเตอร์ไปไหนมาไหนด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนหรือแม้แต่เที่ยวต่างจังหวัด มิสเตอร์กับหนูเราเป็นคู่หูที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ มีครั้งหนึ่งหนูต้องฝากมิสเตอร์ไว้ที่บ้านชินจัง เพราะหนูต้องไปต่างจังหวัดกับพ่อแม่ มิสเตอร์ก็เข้ากันได้ดีกับชินจังและเพื่อนๆของเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะ มันเป็นแมวที่น่ารักและเข้ากับคนง่ายจริงๆเลยนะ หนูรู้สึกดีใจที่มีมิสเตอร์เป็นเพื่อนของหนู หนูเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดกับชินจังเราใช้เวลาด้วยกันมากที่สุดและมีคนบอกว่าเราเหมาะสมกันมาก หนูชอบเล่นเกมโอมามาโกโตะกับเพื่อนๆในกลุ่มคาซูคาเบะซึ่งมีเด็กผู้ชาย4คนเป็นเพื่อนสนิทและเพราะเรื่องนี้ชินจังและเพื่อนๆมักจะพยายามหนีจากหนู แต่บางคนบอกว่าเราไม่ใช่เพื่อนสนิทที่ดีที่สุด หนูเป็นคนฉลาดและร่าเริงแต่บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะหงุดหงิดกับพฤติกรรมแปลกๆของชินจัง หนูก็ชอบอยู่กับเขานะหนูมักจะชวนเขาไปเล่นด้วยกันหรือไปกินข้าวกับแม่ของหนู ซึ่งแม่ของหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หนูรู้สึกเศร้ามากเมื่อได้ยินว่าชินจังจะย้ายไปเม็กซิโกเพราะหนูแคร์เขาจริงๆ แม้หนูจะเป็นคนหัวร้อนบ่อยครั้ง แต่หนูเข้ากับชินจังได้เป็นอย่างดีเราทั้งคู่เข้ากันได้ดีจริงๆ บางครั้งหนูก็ชอบมอบบทบาทเป็นสามีให้ชินจังเมื่อเราเล่นเกมโอมามาโกโตะซึ่งเป็นเกมที่หนูชอบมาก โดยปกติหนูจะให้มาซาโอเป็นสามีแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็จะเป็นชินจัง หนูเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวที่กล้าเผชิญหน้ากับชินจังได้แม่ของชินจังเองก็กลัวหนูเหมือนกัน โมโตะฮิซาเด็กผู้ชายอีกคนก็ชอบหนูมาก เขามักจะทะเลาะกับชินจังเพื่อชิงให้หนูเป็นเพื่อนกับเขา พวกทั้งคู่ทะเลาะกันเพื่อหนูหลายครั้งหนูก็ไม่ยอมให้เด็กผู้หญิงคนอื่นมาเป็นเพื่อนกับชินจังเหมือนกัน บางครั้งพวกเราก็ทะเลาะกันเองเพื่อชินจัง หนูและชินจังก็แกล้งมาซาโอบ้างแต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาหรอก คาซามะและโบจังก็มักจะปลอบมาซาโอเมื่อเขาร้องไห้ หนูว่ามาซาโอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูรองจากชินจัง เราใช้เวลาด้วยกันมากที่สุดจนมีบางคนแอบเชียร์ให้เราเป็นคู่รักกับชินจังหรือมาซาโอ เวลาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็มักจะคิดถึงกันและอยากอยู่ด้วยกัน มาซาโอะมักจะเป็นตัวละครที่หนูให้บทบาทเป็นสามีที่อ่อนแอในการเล่นเกมของเรา และเขาก็มักจะกลัวหนูเล็กน้อยในภาพยนตร์เรื่อง My Moving Story Cactus Luck Attack เราทั้ง 5 คนได้หลุดเข้าไปในโลกของภาพยนตร์และลืมเรื่องราวทั้งหมดของเราไป ในโลกนั้นมาซาโอะกับหนูกลายเป็นสามีภรรยากัน บางครั้งหนูกับชินจังก็แกล้งมาซาโอเหมือนกันแต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาหรอก เราแค่เล่นกันสนุกๆในแบบของเราโลกของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวน่ารักและสนุกสนาน ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะทำให้มาซาโอรู้สึกไม่สบายใจ แต่เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอและมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาล หนูได้ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและมิตรภาพที่แสนมีค่ากับเพื่อนๆในชั้นเรียนดอกทานตะวัน แม้บางครั้งหนูอาจจะดูเข้มงวดและดุพวกเขาบ้างแต่ในใจลึกๆหนูรักและห่วงใยเพื่อนๆทุกคน และหนูเชื่อว่ามิตรภาพเหล่านี้จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูตลอดไป ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ